สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับ สัปดาห์นี้เราจะหนีเรื่องการเมืองไปสักเล็กน้อยไปติดตามในช่วงสุดท้ายนี่นะครับเราจะไปติดตามประเด็นถึงเรื่องของไฟป่าทั้งที่จังหวัดนครนายกและก็ที่ภาคเหนือถึงเรื่องของไฟป่าแล้วก็อุณหภูมิที่ร้อนจัดมากๆแล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เราจะสนทนากับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับท่านวราวุธศิลปอาชาและก็จับได้เบอร์สิบแปดนะครับจำเอาไว้นะครับพรรคชาติไทยพัฒนาเราอยู่ในสายกับท่านวราวุธศิลปอาชาแล้วนะครับหรือที่เรียกว่าท่านรัฐมนตรีท็อปนะครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับผมผมท็อปวราวุธครับ
ครับเบอร์สิบแปดนะครับท่านจับได้พรรคชาติไทยพัฒนา
ก็ถือว่าเป็นเลขที่ดีครับแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะยากจนเกินไปที่จะจดจำครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับก็ผม
ครับผม
ผมผมไม่ได้หาเสียงให้ท่านนะฮะแต่ก็ได้ประกาศไปแล้วว่าเบอร์สิบแปดนะครับ
โอ้กราบขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับ ฉีกเรื่องการเมืองนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไป ไม่อยู่ไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดขณะนี้มีไฟป่าทั้งจังหวัดนครนายกแล้วก็ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอเชียงดาวเนี่ยนะครับอยากจะเรียนถามว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นไฟป่าเนี่ยมันเกิดขึ้นจากว่ามันธรรมชาติเพราะอุณหภูมิรู้สึกว่าร้อนถึง
ครับ
สี่สิบสาม สี่สิบสี่ องศาแล้วก็จังหวัดนครนายกเนี่ยสถานการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่าเกิดจากฝีมือมนุษย์หรือว่าเกิดจากความร้อนอุณหภูมิครับท่านรัฐมนตรีครับ
ต้องเรียนอาจารย์ว่าผมไม่อยากจะเรียกว่าไฟป่าเลยนะครับอาจารย์มันควรจะเรียกว่าไฟมนุษย์นะครับ
ไฟมนุษย์นะ <laughs>
เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดจากมนุษย์ทั้งนั้นเลย
โอ้
ธรรมชาติเองนะครับแน่นอนโอกาสอาจจะเกิดขึ้นแต่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ซ้ำไป
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นครับอาจารย์เป็นฝีมือมนุษย์ทั้งสิ้นเลยครับอาจารย์ครับ
ครับคำว่าฝีมือมนุษย์เนี่ยคือมนุษย์ไปไปไปเผาไปเผาเองหรือว่ามันเกิดจาก บุหลงบุหรี่หรือว่าเกิดจากเกิดเกิดจากสาเหตุอะไรครับท่านครับ
จะจะมีอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับอาจารย์ครับประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องการที่ ประชาชนบางคนเนี่ยต้องการจะเข้าไปเก็บของป่าครับแล้วก็อย่างเช่นน้ำผึ้งป่าหรือว่าจะไปเอารังต่อรังแตนออกมาเนี่ยก็จะทำการรมควัน
อ๋อ อืม
คราวนี้พอรมควันเสร็จแล้วเนี่ยไฟที่จุดขึ้นมาไม่สามารถคอนเทนได้มันก็ลามกลายเป็นไฟป่านั่นประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็อาจจะเป็นการเผาเพื่อที่จะให้มีหญ้าใหม่เกิดขึ้นมาแล้วก็จะแอบลักลอบเอาวัวเอาเอาวัวที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยนะครับเข้าไปกินหญ้า
อืม โอ้
ง่ายๆแค่นั้นเลยหรือแม้แต่บางคนอาจจะเผาเพื่อให้เกิดสถานภาพของป่าเสื่อมโทรมขึ้นมาแล้วพอเป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วก็จะเข้าไปทำประโยชน์แล้วก็จะรุกที่ป่า
โอ้โห
นะครับอันนี้ก็จะมีหลายประเด็นครับอาจารย์
ครับเขาไม่คำนึงไม่คำนึงถึงว่าจะก่อให้เกิดในเรื่องของ อ่า ควันไฟที่จะก่อให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า หรือไม่ได้คำนึงถึงเรื่องมลพงมลพิษหรืออะไรที่เกิดขึ้นกับสภาวะแวดล้อมหรืออะไรทั้งสิ้นเลยแหละครับท่านครับ
อ๋อไม่เคยคิดเลยครับอาจารย์เรียนตรงๆว่าคนพวกนี้ก็จะถือว่าเป็นการดำเนินชีวิตตามปกตินะครับของ
อืมอืม
ของที่เขาอยู่กันมาจับไม่อย่างไรฉันก็ไม่สนนะครับเมื่อโดนจับได้ดำเนินคดีกันไปอย่างมากก็ จำคุกไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเราก็จะออกมาใหม่นะครับแล้วก็พอเสร็จแล้วก็จะเกิดปัญหาเดิมๆซ้ำมาอีกออกมาก็จะมาเผาอีกนะครับดังนั้นผมคิดว่าหนึ่งในแนวทางที่ป้องกันจะต้องทำโทษของการเพิ่มโทษของการเผาป่าให้มีความหนักหนามากยิ่งขึ้นนะครับอาจารย์
อืม ครับ ครับ เอาละครับ ไหนๆเรายัง ยังอยู่ในเรื่องของโทษขนาดนี้เนี่ย โทษของการ อ่า ไฟมนุษย์เนี่ยที่เผากันอยู่เนี่ย ทุกปีทุกปีที่เกิดขึ้นเนี่ย โทษเนี่ย ถูก ถูก เรียกว่า อ่า ถูกพูดภาษาแบบบ้านๆเนี่ย จะถูกเรียกว่าผิดกฎหมายเนี่ย มีการชำระโทษเนี่ย มีการทั้งถูกทั้งปรับทั้งจำเนี่ย โทษหนักขนาดไหนครับท่านรัฐมนตรีครับ
ต้องเรียนอาจารย์ตรงๆว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ คดีนั้นเนี่ยเรามีการฟ้องร้องกันอยู่นับร้อยคดีแต่ว่าบางครั้งเราไม่สามารถจับมือผู้ที่ก่อกระทำความผิดได้เพราะว่าคงนึกภาพออกนะครับอาจารย์พื้นที่ป่านับร้อยนับพันนับหมื่นไร่เนี่ยบางครั้งจะตามหาคนคนเดียวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
อ๋อฮะ
ผมเคยเห็นการที่เอาไม้ขีดเนี่ยมาผูกติดอยู่กับ ขดลวดขดยากันยุงนะครับให้ยากันยุงเนี่ยค่อยๆไหม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพอถึงจุดที่เป็นหัวไม้ขีดก็ลุกฟู่ขึ้นมาเป็นเหมือนไพเมอร์อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็จะวางเอาไว้เป็นจุดๆๆๆเพื่อให้
อืม อืมอืม
เกิดเส้นทางการเผาขึ้นมา พอโจรจับได้นะครับก็อันนี้ในรายละเอียดนะว่าจำคุกหรือว่าโทษปรับเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ต้องขออภัยว่ายังผมเองยังไม่ได้มีข้อมูลอยู่ในมือนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเท่าที่ได้สัมผัสมาก็เกิดเหตุได้ไม่นานนะครับหรือว่าถ้าจำคุกก็อยู่ได้ไม่นานแล้วก็ออกมาใหม่อีกแล้วแล้วก็เกิดปัญหาเช่นเดิมนะอันนี้เนี่ยผมผมถึงได้บอกว่าการเพิ่มโทษให้มันมีความหนักหนาขึ้นกับการเผาป่านั้นเนี่ยนะครับคือเผาป่าในวันนี้กับเผาป่าเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยความหนักหนาสากันมันต่างกันเยอะครับอาจารย์เมื่อก่อนประเทศไทยเนี่ยประชากรไม่ได้เยอะขนาดนี้พ
อืม ครับ อืม ครับ
ี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าก็ไม่ได้เยอะมากมายขนาดนี้
อืม
ดังนั้นบางท่านอาจจะบอกว่าเป็นวัฒนธรรมหรือว่าเป็นประเพณีหรือเป็นวิถีชีวิตนั้นเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าการเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนแนววิถีก็ต้องเปลี่ยนถ้าจะมายึดเอาวัฒนธรรมแบบเดิมๆในสถานการณ์ของโลกปัจจุบันคงไม่สามารถทำได้นะครับอาจารย์
อืม ครับ ท่าน ท่าน ที่ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ยหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะเรียกว่า อ่า จับตัวผู้กระทำความผิดได้เลยใช่ไหมครับ หรือว่าคือไม่สามารถ
บางกรณีทำได้ครับอาจารย์บางครั้งเนี่ยเราสามารถจับก่อนที่จะเข้าไปเผาได้เปิดกระเป๋ามาเนี่ยเห็นเลยมีขดขดยากันยุงกับไม้ขีดอยู่เนี่ยอันนี้ชัดเจนว่าเข้าไปเผาแน่นะครับเราก็จะจับตัวดำเนินคดีทันทีเลยนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยพอไฟมันไหม้แล้วเนี่ยครับอาจารย์
อืม อา อา
หัวใจสำคัญที่สุดคือต้องหาวิธีป้องกันไม่ให้ไฟลามเสียก่อน
อืม
นะครับ priority เนี่ยต้องอยู่ที่การ maintain แล้วก็ contain ไฟที่เกิดขึ้นทำให้การไล่ล่าจับตัวผู้กระทำความผิดนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ง่ายเลยครับอาจารย์ครับ
อืม ครับครับเอาละเอาละทีนี้เรามามาลงแต่ละพื้นที่ก่อน ที่จังหวัดนครนายกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่ว่าจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งมาเกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับที่จังหวัดนครนายกครับ
ครับ ดูจากสภาพจุดความร้อนแล้วนะครับไม่น่าจะเป็นฝีมือธรรมชาติครับ
อืม
เราคาดว่าน่าจะมีคนจุดจะเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับหาของป่า
อืม
หรือเรียกว่าไล่สัตว์ป่านะครับจะล่าสัตว์แล้วก็จุดไฟแล้วก็ให้สัตว์วิ่งไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนั้นเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องชนิดนี้มากกว่าเพราะว่า
อืม
สภาพป่าที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ในการดูแลของฝ่ายความมั่นคงนะครับใกล้โรงเรียนนายร้อยนะครับซึ่งทหารเนี่ยมีหน้าที่ดูแลในพื้นที่ดังกล่าวแล้วพอเกิดเหตุขึ้นมา
ครับ อืม
เราก็ระดมเจ้าหน้าที่ของอุทยานนะครับไปช่วยแล้วก็ทราบว่าทางในพื้นที่ก็มีหลายฝ่ายนะครับเข้ามาระดมช่วยกันมีทั้งนำเอาอากาศยานเข้ามามีบุคลากรเข้ามาของกรมอุทยานเองก็นำไปช่วยหลายร้อยนายอยู่เหมือนกันครับอาจารย์ครับ
อืม อืม ครับแล้วแล้วบรรดาเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเรามีมากพอไหมครับในเรื่องของทั้งในเรื่องของที่จะใช้อ่าเรื่องของเฮลิคอปเตอร์ที่ตักน้ำเข้าไปหรือมีพวกอ่าสารเสริญอะไรต่างๆนี่เรามีมากเพียงพอไหมครับที่ที่เรียกว่าจะช่วยดับไฟไฟมนุษย์หรือไฟป่าที่คือแล้วแต่ ว่าจะเรียกว่าอะไรเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือมีมากพอไหมครับท่านครับ
ครับ มี มีเพียงพอครับอาจารย์ครับเพียงแต่ว่าต้องต้องเรียนอาจารย์และท่านท่านผู้ฟังก่อนว่าการที่จะดับไฟป่านั้นเนี่ยไฟป่าไม่สามารถดับได้ครับอาจารย์
อืม อืม
สิ่งที่เราทำได้คือเรา contain ไม่ให้มันลามลุกลามไปในพื้นที่อื่น
อืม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 
นะครับแล้วก็ให้มันมอดไปคือเผาจนเชื้อเพลิงหมดแล้วก็ให้มันมอดไปเอง ถามว่าที่เห็นว่าเวลามีเฮลิคอปเตอร์นำเอาน้ำไปโปรยเอ่ยอะไรเอ่ยนั้นเนี่ยก็คือทำให้พื้นที่บางพื้นที่เนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นเพื่อ
ครับครับ
เจ้าหน้าที่ของเราสามารถเข้าไปได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับอาจารย์
อืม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 
แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอาน้ำไปดับไฟดับไฟป่าดับไฟป่าได้เพราะว่าปริมาณไฟเนี่ยมันเยอะมากเทียบกับปริมาณน้ำที่เขาบอกว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟเนี่ยกรณีนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับอาจารย์
ครับครับเวลามันกินมันกินพื้นที่ทีเนี่ยมันกินกันทีเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนไร่ไหมฮะท่านฮะ
ถูกเอ่อเอ่อถ้าว่าไม่สามารถ contain ได้ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่สูงชันหรือเป็นพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ของเราเข้าไปได้ยากเนี่ยครับอาจารย์มันจะยิ่งลามเร็วเพราะว่าถ้าหากเป็นพื้นที่ชันสูงชันเนี่ยมันจะลามขึ้นเขาคือความร้อนมันจะลามขึ้นหรือนอกจากลามขึ้นแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยสะเก็ดไฟมันจะกลิ้งลงมาตามทางลาดเนี่ยก็มาไหม้ในพื้นที่ข้างล่างอีกดังนั้นเนี่ยไฟในพื้นที่ลาดชันเนี่ยจะเป็นอะไรที่ contain ยากมากครับอาจารย์ครับ
อืมอืมแล้วเวลาเวคือคือผมไม่ไม่เข้าใจ โอเควิธีของการที่จะเรียกว่าอ่า ไม่ให้ไฟป่ามันลามไปมากกว่านี้เนี่ยเรา
ครับ
เราจะใช้ในการระงับไฟป่าเนี่ยในจุดที่มันไฟ ที่มันกำลังลุกอยู่หรือว่าไประงับในในจุดพื้นที่ที่ยังมีต้นมงต้นไม้ที่ยังเขียวชอุ่มอยู่เนี่ยเราเราไปทำให้ตรงนั้นมันมันชุ่มชื้นเนี่ยให้มันชุ่มชื้นมาก ขึ้นหรือว่าเราไปเอาน้ำไปราดตรงไฟที่มันลุกอยู่ครับท่านครับ
คือ ครับคือแนวกันไฟเนี่ยครับจะทำได้สองลักษณะครับอาจารย์คืออันแรกเนี่ยเราจะเกลี่ยเชื้อเพลิงทั้งหลายเนี่ยนะครับถ้าเป็นทางราบนะครับเราจะเกลี่ยแนวแนวทางราบเนี่ยให้กว้างประมาณสัก
แนวการไฟฮะ
สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเพื่อไม่ให้ไฟมันกระโดดขึ้นมานะครับกระโดดข้ามทางของเราก็จะทำเป็นแนวกันไฟชื่อก็จะค่อนข้าง
อืม
ตรงตามชื่อที่บอกพอมาถึงแนวนี้มันไม่มีเชื้อเพลิงให้ไหม้ต่อนะครับมันก็จะไม่ไหม้ไป
อืมอืม อืม
นั่นคือแนวกันไฟแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองนั้นเนี่ยก็คือเราใช้ไฟมาควบคุมไฟครับไฟที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราจะไปเริ่มอีกจุดหนึ่งแล้วเราก็จะเผาเองครับอาจารย์ครับ
อ๋อ
control burning คือเราสามารถ control ในจุดที่เราเผาได้ไม่ให้มันลาม
ครับ
แล้วให้ไฟเนี่ยที่เราเผาเนี่ยไปสู้กับไฟที่มันกำลังไหม้มาเมื่อไฟเจอกับไฟเนี่ยเราจะเราก็จะ
อืม
contain ในมุมที่เราสามารถควบคุมได้ทำให้เราสามารถควบคุมไฟป่าได้ไม่ให้ลามไปที่จุดอื่นนะครับอาจารย์
ครับครับแล้วแล้วทางภาคเหนือเนี่ยภาคเหนือนี่มักจะเกิดขึ้นบ่อยมากทั้งภายในประเทศแล้วก็มาจากต่างประเทศเนี่ยเราจะมีมาตรการยังไงฮะในการที่จะควบคุมตรงนี้ครับท่านครับ
ต้องเรียนว่าในภาคเหนือเนี่ยจะมีพื้นที่เกษตรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็การที่มี
อืม
transboundary หรือว่าข้ามพรมแดนเข้ามา ในการนี้เนี่ยนะครับในส่วนของพรรคการเมืองเนี่ยผมเองในฐานะพรรคหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยในการทำงานในรัฐบาลหน้าเราเตรียมที่จะเสนอ แนวคิดกฎหมายนะครับเรื่อง transboundary pollution ก็คือว่าอย่างเช่นที่ประเทศสิงคโปร์มีนะครับถ้าหากว่ามีบริษัทใดไปลงทุนในต่างประเทศแล้วก็ไปเกิดการเผาไหม้แล้วทำให้ความเสียหายเหล่านั้นเหล่านั้นเนี่ยมากระทบกับพี่น้องคนไทยเนี่ย
อืม
อันนี้เราก็จะลงโทษบริษัทเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบภาษีหรือค่าปรับต่างๆถึงแม้ว่าคุณจะไปทำกิจกรรมในต่างประเทศก็ตามครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับทีนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยรู้สึกว่าทางภาคเหนือในขณะนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันตกมันสูงถึงหกร้อยถึงแปดร้อยไมโครกรัมแล้วเนี่ยเพื่อนฝูงผมลูกศิษย์ลูกหาผมเนี่ยขึ้นไปที่เชียงใหม่บอกว่าอาจารย์ครับเรามาที่เชียงใหม่เนี่ยเจ็บคอมากตาแดงมากเลยไม่สามารถที่จะโอ้โห ไปเที่ยวได้แล้วอาจารย์ห้ามมาเด็ดขาดเลยทางภาคเหนือไปลามไปจนถึงเชียงรายถึงแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกปีเลยแล้วแต่ปีนี้หนักมากที่สุดเลยเนี่ยจะมีมาตรการป้องกันยังไงครับไม่ให้เกิดขึ้นในในอนาคตข้างหน้าครับท่านครับ
ประเด็นนี้เนี่ยต้องเรียนอาจารย์ว่าผมได้คือผมคาดการณ์ว่ามันจะเกิดสถานการณ์ที่หนักหนาเช่นนี้เนี่ยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับอาจารย์
อืมอืมอืม
ผมคาดตั้งแต่ปีที่แล้วว่าปีนี้จะเป็นปีของเอลนีโญความแห้งแล้งจะมาเยือนแล้วไฟป่าที่จะเกิดขึ้นจะต้องหนักมากจะมีคนเผา
อืม อืม
มากมายก็ได้ขอให้ทุกหน่วยงานนั้นเนี่ย เร่งกำชับแล้วก็ทำงานกันอย่างเข้มงวด
ครับ
ครับมีการเดินเข้าไปเคาะตามประตูต่างๆของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตป่านะครับ
อืมอืม
ซึ่งในการนี้เนี่ยอย่างเช่นกรมอุทยานเนี่ย
ครับ
เราได้ไปเคาะประตูตามบ้านเนี่ยเกือบจะ สองพัน ครัวเรือนแล้วนะครับที่ไปเดินเคาะประตูขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็แต่ทีนี้ในบางพื้นที่ครับอาจารย์ครับที่เป็นพื้นที่ป่าสงวนเนี่ยที่ไม่ใช่อุทยานนะครับภารกิจของการดับไฟป่าในพื้นที่ป่าสงวนนั้นเนี่ยได้ถูกโอนย้ายโอนถ่ายไปให้กับทางองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยตั้งแต่ปีสี่ห้าแล้วนะครับอาจารย์เป็นสิบกว่าปีมาแล้วยี่สิบปีแล้ว
อืม อืม อืมอืม อืมอืม ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องท่านก็คงจะต้องเร่งตั้งงบในการช่วยมาดูแลต่อสู้ไฟป่านะครับหรือแม้แต่การที่เกิดการเผาไหม้ในพื้นที่เกษตรเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องเร่งลงไปสอดส่องดูแลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองเนี่ยท่านก็คงจะต้องออกมาตรการที่เข้มงวดในการที่จะควบคุมพื้นที่การเผาไหม้ในในบริเวณจังหวัดของท่านกระทรวงทรัพย์เรานั้นเนี่ยมีแนวทางการดำเนินการชัดเจนทุกปีว่าแนวทางที่จะป้องกันจะเป็นอย่างไรหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ถ้าหากว่านอกเหนือจากพื้นที่ที่เรามีอำนาจบังคับใช้เช่นอย่างคือในพื้นที่อุทยานแล้วเนี่ยในพื้นที่อื่นต้องขอความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นให้บังคับใช้ตามกฎหมายที่ท่านมีอยู่ในมือนะครับ
อืม ครับครับคำถามสุดท้ายเลยครับใน โอกาสที่เรียกว่าพรรคชาติไทยพัฒนาถ้าถ้าได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกเนี่ยและถ้าท่านได้กลับมานั่งในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยคิดว่าจะออกกฎหมายที่เข้มงวดมากกว่านี้ไหมครับสำหรับผู้ที่ไฟเรียกว่าเป็นไฟมนุษย์เนี่ยมาจุด ไฟป่าแล้วก็หาวัตถุดงวัตวัตถุดิบในเรื่องของ รังพงรังผึ้งแล้วก็จับสัตว์ปงสัตว์ป่าจะมีมาตรการออกกฎหมายที่เข้มงวดเข้มข้นมากกว่านี้ไหมครับในการจับผิดผู้กระทำความผิดเนี่ยครับท่านครับ
แน่นอนครับหลายท่านก็อาจจะถามว่าแล้วทำไมผมไม่ทำเสียตั้งแต่ตอนที่เป็นรัฐมนตรีที่ผ่าน
อ่านั่นแหละฮะกำลังจะถามอยากถามจริง
ก็ต้อง ก็ต้องเรียนว่า เราก็อยากจะทำครับอาจารย์แต่ว่าเราดูแลคือก่อนหน้านี้เราอยากจะขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายก่อนเพราะว่าปัญหาเรื่องไฟป่าเรื่องสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยนะครับมาตรการรัฐอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถทำได้ขาดความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกคนแต่วันนี้เราเห็นแล้วว่าความพยายามอย่างนี้เนี่ยมันยังไม่เพียงพอก็ต้องออกมาตรการกฎหมายที่มีความเข้มงวดมากขึ้น
ๆอืมอืม อืม อืม อืม
แต่ทั้งนี้การจะออกกฎหมายให้มีความเข้มงวดมากขึ้นนั้นก็คงต้องดูเช่นกันครับอาจารย์ว่าไม่ให้กระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องจนเกินไป
อืมอืม
เราก็มีความเห็นใจนะครับพี่น้องประชาชนทุกฝ่ายแต่ถ้าหากว่าเหตุการณ์ยังคงอย่างนี้ต่อไปเราก็จะต้องผลักดันให้มีบทลงโทษที่เข้มงวดมากขึ้นแน่นอนรวมทั้งกฎหมายเช่น transboundary pollution ครับอาจารย์ครับ
ครับคำถามสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายจริงๆเลยเนี่ยมันเคยมี มีไหมครับที่ไฟป่าเนี่ยมันลามมาถึงที่พักอาศัยของผู้คนที่อยู่ตามแนวตะเข็บที่อยู่ตามพักอาศัยอยู่ ใกล้ ป่าเนี่ยฮะมันมันมีบ้างไหมครับที่เรียกว่ามาเผาบ้านเผาเรือนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่อยู่พักอาศัย
จอดเลย
แถวนั้นนะฮะ
เคยมีครับเคยมีครับอาจารย์ครับเพราะว่า สิ่งที่ เกิดขึ้นนั้นเนี่ยบางครั้งเราไม่สามารถที่จะคอนเทนได้
อืม
ทำให้บางครั้ง ไฟมันลามเข้ามาในถึงเขตชุมชน
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเลยครับอาจารย์
อืมเพราะมัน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 ทำให้
นะครับอันนี้เกิดขึ้นแล้วเราไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก
เสียหายถึงชีวิตและทรัพย์สินนะฮะของผู้คนนะฮะท่านฮะ
ถูกต้องครับดังนั้นก็คนที่จะเผาก็อยากจะขอฝากนะครับขอให้คิดให้ดีครับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นมันเกินกว่าที่เราจะจะจะควบคุมได้แล้วก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียของชีวิตเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเราแม้แต่อาสาสมัครก็เสียชีวิตไปนะครับอาจารย์
อืม ครับครับครับเอาละครับขอขอบคุณนะครับท่านรัฐมนตรีวราวุธศิลปอาชานะครับในครั้งนี้
ขอบคุณครับ
และขอให้พรรคชาติไทยพัฒนาเบอร์สิบแปดโชคดีกับการเลือกตั้งทั้งสสบัญชีรายชื่อและบัญชีเขตวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีครับ
กราบขอบพระคุณยิ่งเลยครับอาจารย์ครับกราบขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับขอบพระคุณครับ